โอ้ฟืนนี่ไปหาหามาจากไหน
ป่า
ใครไปหา
ผม แล้วก็ฟัน
อืมฟันเองเหรอ
ครับฟันเอง
โอ้เก็บฟืนมาฟันเองด้วย
ใช่
อันนี้
เอาไปใส่หญ้าปลูกครับหญ้าปลูก เวลารดน้ำมันจะได้เกิดครับ
อ๋อเวลารดน้ำหญ้าจะได้เกิด
ครับ
เกิดแล้วหญ้าไปไหนต่อ
จะได้เกี่ยวไปให้วัวครับ
โอ้ได้เกี่ยวไปให้วัวเอาเอาทำทำอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้อันนี้ผมไม่ได้ช่วยนะ ถ้าพอใส่ได้นี่ให้เลยเหรอ ให้พี่ช่างภาพเขาไหม
ก็ให้เหมือนกัน
เหรอลองยิ้มให้พี่ช่างภาพหน่อยสิ <laughs> ก็ <laughs> ไม่ได้มาบูลลี่ใครแต่เราจะพามาดูครับว่า วิธีที่แม่บ้านโฮมฮักเนี่ย สอนน้องเขาเนี่ยบอกน้องเขาเนี่ยทำยังไง
ปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง พนมมือ สวด
วันหนึ่งข้างหน้า ถ้าเราจบไปปิดตำราเล่มสุธาสินีไปแล้ว ก็จะมีพ่อนนท์มีแม่ตั้มที่จะเข้ามาหนุนเสริมดูแล แล้วก็มีพี่โต ที่จะดูแลจนกว่าจะเรียนจบปริญญาตรี เพราะฉะนั้นตรงนี้การต่อยอดมันจะมีเป็นระดับระดับอยู่
ไปไหนห้องยังไม่เปิด